สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ติดเล่าพอดแคสต์นะครับกับผมพีสุกิจนะครับพอดแคสต์หัวข้อเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องคริสตศาสนา พอพูดถึงคริสตศาสนา เรามักจะได้ยินชื่อของสองนิกายนะเรารู้อยู่แล้วว่าคริสตศาสนาในปัจจุบันในโลกใบนี้มีหลายนิกายนะครับแต่เรามักจะได้ยิน ชื่อสองชื่อคือ โรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ แต่สำหรับคนนอกที่ไม่เคยศึกษาเรื่องศาสนาหรือประวัติศาสตร์อาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ย แล้วสองนิกายนี้มันแตกต่างกันยังไงนะ มันมีความแตกต่างอะไรยังไงทำไมมันต้องแยกกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บนโลกเนี้ย มีนิกายหลักๆเนาะนิกายของคริสตศาสนาหลักๆเนี่ยมี3นิกายด้วยกันนะครับนั่นคือ1โรมันคาทอลิก2กรีกออร์โธดอกซ์3โปรเตสแตนต์ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะทั้ง3นิกายเนี่ยก็อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลแต่อาจจะคนละฉบับกันนะครับแต่ก็ นับถือศรัทธาในพระเจ้าเหมือนกันแต่ความจริงมันก็ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวดังนั้นพอดแคสต์ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าระหว่างคาทอลิกออร์โธดอกซ์โปรเตสแตนต์ มันต่างกันยังไงใครเกิดขึ้นก่อนแล้วใครถือว่าตัวเองอยู่กับพระเยซูมาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเมื่อเราพูดถึงคริสตศาสนาเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นตอนสมัยที่พระเยซูทรงมีชีวิตใช่ไหมครับ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของพระเยซูเนาะในช่วงนั้นน่ะแม้กระทั่งหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์นะครับมันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าคริสตศาสนาคือแบบศาสนาคริสต์ยังไม่มีอยู่นะครับ มีชื่อคำว่าพระคริสต์แต่สำหรับ กลุ่มที่นับถือยกย่องพระเยซูอะครับ เขาจัดว่าเป็นแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะกลุ่มย่อยๆกลุ่มหนึ่งของศาสนายูดาห์ของชาวยิวเท่านั้นเองซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มันก็ย้อนไปตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วเนาะ แคว้น ศาสนายูดาห์มันเกิดขึ้นกับในหมู่ชาวยิวเนาะที่แคว้นยูเดียซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนาะที่เขาทะเลาะกันอยู่แย่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งคนปกครองอ่ะคือจักรวรรดิโรมันคือชาวโรมันแต่ว่าคนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เนี้ยเนี่ยคือชาวยิวแล้วชาวยิวอ่ะก็ใช้ชีวิตโดย มีความหวังว่าสักวันหนึ่งพระเมสสิยาจะลงมาปลดปล่อยพวกเขาจากการโดนชาวโรมันกดขี่นะครับและในตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยซูนะครับ Jesus นะครับ เยซูแห่งนาซาเรตนะครับเกิดขึ้นมาเนาะซึ่งเขาก็เริ่มเดินทางไปสอนผู้คนต่างๆนะครับพูดถึงเรื่องของความรักความเมตตาการให้อภัยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกทุกคนว่า อาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยอยู่ใกล้ตัวแล้วซึ่ง การปรากฏขึ้นของพระเยซูแล้วทำให้เกิดสาวกจำนวนมากเนี่ยทางจักรวรรดิโรมันเนี่ยมองว่าพระเยซูอ่ะเป็นภัยต่อความมั่นคงของอาณาจักรดังนั้น ไม่ใช่แค่ต่อตัวจักรวรรดิโรมันนะแม้แต่ในตัวกลุ่มผู้นำชาวยิวเองก็รู้สึกว่าพระเยซูเนี่ยอันตรายทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เลยจับมือกันแล้วก็จับพระเยซูเนาะไปตรึงกางเขนและสุดท้ายพระเยซูก็สิ้นพระชนม์ในที่สุดทีนี้ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูอ่ะตอนแรกจักรวรรดิโรมันทางรัฐบาลทางการก็คิดว่า มันน่าจะเป็นจุดจบไหมของความวุ่นวายของการศรัทธาต่างๆนานาแต่มันไม่ใช่เนาะเพราะว่าสาวกของพระเยซูนะครับ ก็เชื่อว่า พระเยซูจะทรงฟื้นคืนจากความตายเนาะและนั่นน่ะก็คือจุดเริ่มต้นของศาสนาคริสต์แต่ตอนนั้นยังไม่ได้พูดคำว่าศาสนาคริสต์นะแต่เขาพูดว่า คริสต์เขาเรียกอะไร Christianity คือซึ่งแปลว่าผู้ศรัทธาในพระคริสต์หรือพระเยซู หลังจากที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย อัครสาวกของพระเยซูอย่างเช่นยอห์นเปโตร มัทเทอัสอะไรเงี้ยฮะก็เดินทางกระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆในแถบยูเรเซียในแถบอาหรับในแถบยุโรปอะไรเงี้ยครับตั้งแต่จากยูเดียใช่ไหมแคว้นยูเดียไปสู่ซีเรียไปเอเชียไมเนอร์ไปกรีซไปโรมนะครับหนึ่งในผู้นำสำคัญที่ทำให้ศาสนาคริสต์ยิ่งใหญ่นะครับคืออัครสาวกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปาโลนะครับเปาโลเนี่ยมีความน่าสนใจคือตอนที่พระเยซูยังอยู่อ่ะเขาเป็นคนที่ ตั้งมั่นแน่วแน่มากๆว่าเขาอ่ะเป็นศัตรูกับพระเยซูเป็นศัตรูกับพระคริสต์คือ รู้สึกว่าพระเยซูทำให้ชาวยิวแบบ ออกนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะในตอนสุดท้ายเขาก็มีการกลับใจในที่สุดอะเนาะแล้วก็ เขากลับใจเพราะว่าเขา เห็นนิมิตของพระเยซูในฝันและสิ่งที่เขาทำให้ศาสนาคริสต์ มันมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นศาสนาสากลของโลกมันก็คือว่าเขาประกาศว่า ศาสนาคริสต์อ่ะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาวยิวแต่เป็นความเชื่อเป็นศาสนาที่เหมาะสำหรับทุกคนทุกคนสามารถเชื่อในพระเจ้าได้ทุกคนสามารถอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้ซึ่งนั่นทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คริสตศาสนาเนี่ยเปิดทางสู่คนต่างชาติสู่คนชาติต่างๆมากขึ้นนะครับเปาโลได้บอกว่าพระเยซูทรงมาช่วยทุกคนไม่ใช่แค่ชาวยิวเท่านั้นแต่ถึงกระนั้นนะครับ ต่อเวลาผ่านไปอีกประมาณแบบเป็นศตวรรษเลยก็ ตอนนั้นก็ศาสนาคริสต์ก็ยังไม่ได้แบบกระจายไปถึงขนาดนั้นนะก็มีคนที่เชื่อ เยอะขึ้นนะครับแต่ก็ยังเป็นแบบกลุ่มที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ จนกระทั่งปีประมาณปีคศ300นะครับ ตอนนั้นชาวคริสต์จำนวนมากนะครับถูกกดขี่ถูกฆ่า ไม่ก็ถูกทางการแบบตรึงบนไม้กางเขนนะเรียกว่าเป็นแบบ ใครที่นับถือพระคริสต์คือต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะครับเพราะทางจักรวรรดิโรมันเขามองว่า ผู้เชื่อในพระคริสต์มันเป็นลัทธิที่อันตรายมากแต่จนแล้วจนรอดเนาะในปีคศ313อยู่ๆจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับก็หันมานับถือพระคริสต์เว้ยเมื่อประมุขสูงสุดของจักรวรรดิโรมัน หันมานับถือคริสต์ใครจะว่าอะไรได้ล่ะใช่ไหม เมื่อจักรพรรดิคอนสแตนตินประกาศให้ศาสนาคริสต์ถูกกฎหมายแล้วต่อมายังทำให้กลายเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิอีกเนี่ย นั่นแหละคือยุคทองยุครุ่งโรจน์รุ่งเรืองของคริสตศาสนาในที่สุดและไม่มีอะไรฉุดอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คริสตศาสนาเนี่ยกลายเป็น แบบเปลี่ยนแปลงจากลัทธิลัทธิหนึ่งลัทธิเล็กๆลัทธิหนึ่งกลายเป็นสถาบัน ความเชื่อสถาบันศาสนาขึ้นมาในที่สุดมีองค์กรมีผู้นำมีโครงสร้างมีบทบัญญัติต่างๆนานามากมายนั่นเลยเป็นชื่อเรียกที่มาของคริสตศาสนานิกาย โรมันคาทอลิกเพราะมันมาจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนาะตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อจักรวรรดิด้วยนะตอนนั้นชื่อแค่จักรวรรดิโรมันแต่พอคริสตศาสนากลายเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิเขาก็เลยเรียกว่า จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนั้นก็เกิดตำแหน่งที่ชื่อว่าโป๊ปหรือพระสันตะปาปาขึ้นมาในตอนนั้นนั่นเองทีนี้เนี่ยเมื่อคริสตศาสนามันมีความเป็นสถาบันขึ้นมามันเริ่มมีลำดับชนชั้นการปกครองเนาะมีพระสันตะปาปาอาร์คบิชอปบิชอปบาทหลวงอะไรเงี้ยมีเรื่องแบบว่าคนชนชั้นอำนาจขึ้นมา ศูนย์กลางของคริสตศาสนาตอนนั้นมันอยู่ที่กรุงโรมเนาะซึ่งปัจจุบันก็คือนครวาติกันใช่ไหม มันทำให้ลักษณะของคริสตศาสนาคริสต์คาทอลิกอ่ะมันมีความเป็นแบบ มีระบบการปกครองคล้ายๆระบบจักรวรรดิอยู่เหมือนกันนะครับแต่ในปีคศ330จักรพรรดิคอนสแตนตินก็ดันย้ายเมืองหลวงจากกรุงโรมไปกรุงคอนสแตนติโนเปิลหรือว่าไบเซนเทียมก็จะเกิด เขาเรียกอะไรในภาษาคือเรียกว่าอาณาจักรไบเซนไทน์เนาะแต่ก็คือ ส่วนยุคหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นี่แหละมันก็เลยมีการแบ่งโลกคริสตศาสนาออกเป็นคริสต์โลกตะวันออกแล้วคริสต์โลกตะวันตกแล้วมันทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ความกลมเกลียวมันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆเมื่อศูนย์กลางการปกครองทางอำนาจอ่ะมันย้ายไปอยู่ที่กรุงคอนสแตนตินแต่ว่าศูนย์กลางทางศาสนายังคงอยู่ที่กรุงโรมนะครับที่วาติกันนะเนาะ มันทำให้ทั้งด้านการเมืองภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยเริ่มห่างไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปจน มาแตกหักในปีคศ 1000 กว่าๆลองพูดก่อนปีคศ 1054 ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่ชื่อว่า The Great Schism ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เหตุการณ์ The Great Schism มันคืออะไรมันคือ การแตกแยกครั้งใหญ่ เขาเรียกว่าการแตกแยกครั้งใหญ่นะซึ่ง มันไม่ได้เกิดแค่เรื่องเดียวนะครับแต่มันเกิดจาก4ความขัดแย้งหลักนะที่สะสมกันมานานหลายศตวรรษความขัดแย้งแรกพูดถึงอำนาจของพระสันตะปาปาที่ โอ้โห อำนาจล้นเหลือมากอำนาจครอบครองทุกสิ่งมากนะครับในโรมตะวันตกในโรมันตะวันตกเนี่ยซึ่งนับถือคาทอลิกเนี่ยเชื่อว่าพระสันตะปาปาเนี่ยเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเปโตรซึ่งเปโตรคืออัครสาวกคนสำคัญของพระเยซูนะใครที่เคยอ่านพระคัมภีร์มาก่อนนะครับ จึงถือว่าพระสันตะปาปาเนี่ยเป็นผู้นำสูงสุดของคริสตจักรโลกแต่ทีนี้เนี่ยในคริสตจักรในกรุงคอนสแตนติโนเปิล รู้สึกว่า เขาไม่ยอมรับอำนาจของพระสันตะปาปา แล้วก็เริ่มมาใช้ระบบที่ชื่อเรียกว่าสภาบิชอปนะครับที่ประกอบไปด้วย Patriarch หรือว่า archbishop หลายๆคนเป็นสภาก็คือประกอบด้วยบาทหลวงที่เป็น archbishop เป็นบิชอปซึ่งแบบ ปกครองในแต่ละเมืองอ่ะมันจะมีรัฐแคว้นรัฐเล็กๆตรงคอนสแตนติโนเปิลครับมีแคว้นรัฐเล็กๆกันนะครับ ก็ประกอบหลายๆคนมานะมีสิทธิ์มีอำนาจเท่าเทียมกันเหมือนแบบระบอบประชาธิปไตยอะไรทำนองเนี้ยแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีผู้นำนะมีผู้นำที่ชื่อว่าEcumenical Patriarch นะครับซึ่งในภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะพระสังฆราชสากลพระสังฆราชสากลเราอาจจะไม่คุ้นเคยคำนี้เนาะเป็นผู้นำสูงสุดแต่ว่า ตำแหน่งเนี้ยเป็นแค่ตัวแทนอะไรเงี้ยไม่ได้มีอำนาจครอบจักรวาลเหมือนโป๊ปทีนี้มาสู่ความขัดแย้งข้อที่2คือการเกิดขึ้นของคำว่า Filioque ในภาษาละตินนะครับ คือต้องบอกว่ามันจะมีบทสวดที่ชื่อว่า Nicene Creed นะครับซึ่งเป็นหลักความเชื่อพื้นฐานของคริสต์ในทุกนิกายนะครับในแต่เดิมอ่ะในบทสวดแต่เดิมอ่ะมันเขียนไว้ว่า we believe in the Holy Spirit who proceeds from the Father นะครับซึ่งพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรเงี้ยแต่ทางฝั่งคาทอลิกอ่ะได้เหมือนไปแก้ไขบทสวดเองเฉยเลยอ่ะแบบไม่ได้ อยู่ไปแก้ไขจากบทสวดดั้งเดิมนะไปเติมคำว่า and the Son ขึ้นมานะครับเป็น who proceeds from the Father and the Son หรือก็คือคำว่า Filioque นี่แหละซึ่งในภาษาละตินแปลว่าและพระบุตรหรือว่าพระเยซูนะครับแต่ว่าทางฝั่งออร์โธดอกซ์เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับที่ มองว่าทางฝั่งตะวันตกอ่ะไปแก้ไขคำสวดอันศักดิ์สิทธิ์ โดยพลการโดยไม่มีการ มันเป็นคำสวดศักดิ์สิทธิ์อะซึ่งจะไปแก้ไขไม่ได้อะคุณเป็นใครมาแก้ไขคำสวดศักดิ์สิทธิ์เนี้ยแล้วขัดต่อแล้วรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คาทอลิกแก้ไขอะมันขัดต่อหลักที่เรียกว่าตรีเอกานุภาพ Trinity โดยชัดเจนนะครับแล้วก็มีความขัดแย้งเรื่องที่3คือเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมทางฝั่งตะวันตกที่เป็นโรมันคาทอลิกเนี่ยใช้ภาษาละตินในพิธีกรรมและพระคัมภีร์เนาะมีพิธีแบบแข็งและแบบเป็นทางการมากๆแต่ในฝั่งตะวันออกหรือว่าทางออร์โธดอกซ์เนี่ย ใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับหรือว่าเช่นภาษากรีกภาษารัสเซีย ซึ่งพิธีกรรมเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่ามีการใช้ศิลปะไอคอนและมีพิธีแบบโบราณนะครับต้องตีต่างนะตอนนี้นะคือว่า ในปัจจุบันเนาะนิกายกรีกออร์โธดอกซ์อ่ะ เราจะเห็นหรือเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารัสเซียออร์โธดอกซ์นะครับก็คือว่าเพราะว่าคนที่นับถือนิกายเนี้ยส่วนมากจะอยู่ในรัสเซียนะครับ อ่ะ แล้วความขัดแย้งข้อที่4ความขัดแย้งข้อสุดท้ายคือเรื่องของการแต่งงานทางคาทอลิกอ่ะมี นิยามว่า นักบวชหรือว่าบาทหลวงอ่ะจะต้องครองตัวเป็นโสด ห้ามแต่งงานห้ามมีแฟนห้ามมีความสัมพันธ์อะไรเงี้ยจะต้องเป็นโสดแต่ทางออร์โธดอกซ์อ่ะกลับจำกัดนิยามว่า บาทหลวงทั่วไปอ่ะครับ สามารถแต่งงานได้มีลูกได้แต่สามารถแต่งงานได้แต่ระดับอะไรนักบวชระดับสูงที่เรียกว่าบิชอปขึ้นไปอย่างเงี้ยจะต้องเป็นโสดแต่ว่าบาทหลวงทั่วไปสามารถแต่งงานได้นี่ก็คือแบบเป็น conflict ที่ความเชื่อไม่เหมือนกันและวิธีการมันเป็นวิธีการบริหารการปกครองที่ไม่เหมือนกันด้วยเหตุนี้แล้วอ่ะมันเลยทำให้ในปีคศ 1054 นะครับ ผู้แทนของโป๊ปนะเลยตัดสินใจแบบเดินทางไปอย่างกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับเพื่อทำสิ่งที่เรียกว่า excommunication หรือว่าการตัดออกจากคริสตจักรอย่างเป็นทางการซึ่งฝ่ายคอนสแตนติโนเปิลก็ตอบโต้ด้วยการตัดโรมออกเช่นกันมันทำให้ ทั้งสองอาณาจักรเนี้ย ที่เคยเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันอ่ะโดนแยกออกจากกันอย่างเป็นทางการและนับตั้งแต่ปี 1000 ขึ้นมานับตั้งแต่นั้นเนาะก็เลยทำให้คริสตศาสนาแบ่งออกเป็น2นิกายคือนิกาย โรมันคาทอลิกและนิกายกรีกออร์โธดอกซ์เสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ในปัจจุบันนะ เมื่อประมาณปี 1965 นะครับหลังจากที่2นิกายนี้แตกกันมา900กว่าปีนะครับทางพระสันตะปาปา ปอนที่6นะครับแล้วก็ทางแพทเทียสอาเทนาโกลัสนะครับได้ทำการยกเลิก ข้อตกลงที่ว่าจะตัดขาดออกจากกันคริสตจักรออกจากกันโดยสมบูรณ์นะครับ ได้มาตกลงกันแล้วยกเลิกการตัดขาดจากกันแต่จนถึงปัจจุบันเนี่ย ทั้งสองก็ยังไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งคือแค่ตัดไอ้ที่เคยประกาศไว้เมื่อ900ปีที่แล้วแค่นั้นเองแบบว่ายกเลิกคำสั่งแต่ในวิธีปฏิบัติเขาก็ไม่ได้ มารวมกันมาสุงสิงกันอย่างชัดเจนอะไรขนาดนั้น หลังจากที่เกิดการแตกแยกครั้งที่1นะครับเวลาผ่านไปอีกประมาณ500ปีก็เลยเกิดการแตกแยกครั้งที่2ขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของแค่การแตกนิกายแบ่งนิกายออกการเป็นปกครองสองฝั่งที่แบบไม่สูงสิงกันแต่อันนี้มันแทบจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติศาสนาเลยก็ว่าได้ และผลลัพธ์ของการปฏิวัตินั้นคือการเกิดขึ้นของโปรเตสแตนต์ซึ่งในตอนแรกอะโปรเตสแตนต์เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างศาสนาหรือว่านิกายใหม่ขึ้นมาแต่จนแล้วจนรอดอะ กลุ่มเนี้ยโปรเตสแตนต์เนี้ยซึ่งผมนับถืออยู่นะกลายเป็นแบบขั้วที่3ของโลกคริสตศาสนาและน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคริสตศาสนายุคสมัยใหม่จุดเริ่มต้นมาจากที่ว่าเกิดความไม่พอใจในโบสถ์คาทอลิกฮะถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์เนาะในช่วงศตวรรษที่ 14-15 นะตอนนั้นเป็นยุคที่คริสตจักรอะคริสตศาสนาคริสตจักร ฝั่งวาติกันอะมีอำนาจสูงมากคือไม่ใช่มีอำนาจแค่ในทางศรัทธาความเชื่อนะครับแต่ยังมีอำนาจในเรื่องของอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจและศาสนาเลยนะซึ่ง บางคนบางส่วนอะชาวคริสต์บางส่วนรู้สึกว่า มันห่างไกลจากมันอยู่ในจุดที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยบางอย่างมันไปไกลเกินขอบเขตของศรัทธาของศาสนาแล้วมันเป็นสิ่งที่ ศาสนามันไม่ควรเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวอันเนี้ยไปมีบทบาทอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นสิ่งที่หนักมากๆคือการขายใบไถ่บาป การที่มีคนจ่ายเงินเพื่อ ให้ได้รับอภัยบาปแม้ว่าแบบจะไปฆ่าคนมาไปโกงคนมาไปยึดที่ดินชาวบ้านมาไปทำสิ่งที่บาปหนักมากๆแต่แค่ซื้อใบไถ่บาปก็เหมือนแบบก็เป็นผู้รอดแล้วแบบรอดแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้รับการอภัยแล้วอะไรเงี้ยหรือกระทั่งแม้แต่แบบ สามารถมีการช่วยญาติที่ตายไปแล้วให้ขึ้นสวงสวรรค์ได้ หรือนักบวชบางคนดันแบบใช้ชีวิตหรูหราผิดศีลธรรม และโบสถ์มีที่ดินและอำนาจมากมายเลยพอร์ตคุ้นๆไหมเหมือนพุทธในบ้านเราไหมพอร์ตคุ้นๆเลยนะมีการซื้อขายอะไรเงี้ย คือใช้ความศรัทธาความเชื่อเพื่อประโยชน์ส่วนตนอะไรประมาณนั้นนะครับจน สถาบันศาสนากลายเป็นเหมือนองค์กรทางการเมืองมากกว่าสถาบันศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ในปีคศ 1517 นะครับ มันก็เลยเป็นแบบพอความไม่พอใจมันสะสมต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยเกิดการปฏิรูปศาสนาขึ้นโดยชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์ซึ่งมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเขาเป็นบาทหลวงชาวเยอรมันนะครับแล้วก็เป็นนักวิชาการด้วย เขาไม่พอใจกับสิ่งที่คริสตจักรเป็นก็เลยเขียนสิ่งที่ชื่อว่า 95 Thesis ขึ้นมาซึ่งเป็น 95 ข้อพิพากษ์โบสถ์ซึ่งดูแบบ กลายเป็นคนหัวขบถขึ้นมาเป็นแบบว่าแกะดำขึ้นมาคนนึงในคริสตจักรตอนนั้นนะเป็นหัวขบถขึ้นมานะครับแล้วซึ่งไอ95ข้อวิจารณ์โบสถ์เนี่ยมันเป็นการวิจารณ์การขายใบไถ่บาปแล้ว มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยก็เอาไอ95ข้อวิพากษ์เนี่ยไปแขวนหน้าประตูโบสถ์ในเมืองวิทเทนเบิร์กนะครับต้องบอกว่ามาร์ตินลูเทอร์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะแยกศาสนานะแต่เขาต้องการให้โบสถ์ กลับสถานะแบบว่าเลิกแบบลดความโลภลงแล้วกลับมาสู่หันหน้าเข้าสู่พระคัมภีร์เหมือนเดิมให้มากขึ้นความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยฮะ แต่อย่างที่ เราคาดเดาได้เนาะก็คือว่าโบสถ์ไม่ฟังอ่ะทำไมฉันจะต้องมาเสียผลประโยชน์ส่วนตัวของฉันด้วยล่ะที่ฉันเคยมีอะไรเงี้ย แล้วไม่ใช่แค่ไม่ฟังนะครับแต่ยังขับไล่มาร์ตินลูเทอร์ออกจากคริสตจักรด้วยตั้งแต่นั้นมาร์ติน ลูเทอร์ก็เลยแบบเริ่มต้นในการสอนเองก็คือ อ่ะไม่เป็นไรโดนขับไล่ออกจากคริสตจักรไม่เป็นไรโดนเหมือนขับไล่ออกจากการเป็นบาทหลวงไม่เป็นไรแล้วเขาก็เลยเริ่มสอนเองเริ่มแปลพระคัมภีร์ไบเบิลมาเป็นศาสนาเยอรมันนะครับแล้วก็เริ่มประกาศแนวคิดใหม่ที่ชื่อว่าแนวคิดของโปรเตสแตนต์หรือว่า Protestantism ครับซึ่งมีอยู่ด้วย4หลักด้วยกันนะครับคือ1 Sola Scriptura นะครับคือพระคัมภีร์เท่านั้นพระคัมภีร์คือมาตรฐานสูงสุดไม่ว่าอะไรก็ตามพระคัมภีร์คือสูงสุดเราต้องอิงพระคัมภีร์เท่านั้นไม่ใช่โป๊ปไม่ใช่ประเพณี ไม่มีอะไรสำคัญกว่าพระคัมภีร์ 2 Sola Fide ซึ่ง เป็นแนวความคิดที่ว่าเราจะอยู่รอดได้ด้วยศรัทธาไม่ใช่ด้วยการทำดีหรือเงินความรอดคือของขวัญจากพระเจ้าไม่ต้องมีการซื้อไม่ต้องมีการไถ่บาปนะครับข้อที่3คือการยกเลิกอำนาจของพระสันตะปาปา ไม่ยอมรับว่ามีผู้นำสูงสุดเพียงคนเดียวในโลกของคริสต์และ4คือการมีพิธีกรรมที่เรียบง่ายเน้นคำเทศนาและการอ่านพระคัมภีร์ไม่เน้นในเรื่องของเครื่องลายครามหรือว่าพิธีซับซ้อนที่เรามักจะเห็นในโบสถ์คาทอลิก ในช่วงที่มีการเขาเรียกอะไรประกาศ แนวคิดแนวทางของโปรเตสแตนต์ออกมาเนาะ มันคือในช่วงที่ เกิด ความขัดแย้งขึ้นมาแล้วแหละมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการประชุมของผู้นำจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหรือชื่อว่า ไดเอทแห่งชไมเออร์นะครับในที่จัดขึ้นที่เมืองชไมเออร์ที่ประเทศเยอรมันในศตวรรษที่16นะครับการประชุมนี้เกิดขึ้น2ครั้งซึ่งมันส่งผลต่อการปฏิรูปศาสนาเป็นอย่างมาก ครั้งแรกเกิดในปี 1526 นะครับซึ่งจัดขึ้นในช่วงหลังที่มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยได้จุดชนวนการปฏิรูปศาสนาไปแล้วนะในปี 1517 นะครับแล้วมันจะเอาจริงๆคือมันจะมี มันจะมีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับมาร์ตินลูเทอร์และฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนาะมันก็เลยเกิดความขัดแย้งนะระหว่างฝ่ายปฏิรูปกับฝ่ายที่เป็นจักรพรรดิและโบสถ์คาทอลิกนะครับผลลัพธ์ในการประชุมครั้งนั้นก็คือว่า มีการอนุญาตให้แต่ละรัฐในจักรวรรดิเนี่ยสามารถตัดสินใจเรื่องศาสนาของตัวเองได้ชั่วคราวนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่อำนาจทางศาสนาอำนาจทางคริสตจักรเนี่ยเริ่มหลุดออกจากกรุงโรมทีนี้การประชุมไดเอท แห่งชไพเออร์ครั้งที่2เกิดขึ้นในปี 1529 อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดคำว่าโปรเตสแตนต์ขึ้นมานะครับเมื่อจักรพรรดิชาญที่5นะครับได้พยายามยกเลิกผลของการประชุมครั้งแรกมีการพยายาม ห้ามเผยแพร่แนวคิดของลูเทอร์และบังคับให้รัฐทุกรัฐเนี่ยกลับไปยึดแนวทางของคาทอลิกดั้งเดิมนะครับ ผลลัพธ์ก็คือว่าไม่มีใครฟังจักรพรรดิเลยครับผลลัพธ์ก็คือเจ้าผู้ครองแคว้น6แคว้นและตัวเมืองอีก14เมืองเนี่ยรวมกันยื่นหนังสือคัดค้านต่อต้านคำสั่งของจักรพรรดิเว้ยและนี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งมาจากคำว่า โปรเตสแตนนะครับซึ่งแปลว่าคัดค้านโดยเปิดเผย ทีนี้เมื่อเจ้าผู้ครองแคว้นแล้วเจ้าผู้ครองเมืองโอ้ยเยอะมากแบบไม่เห็นด้วยคัดค้านอะไรเงี้ยคือแม้ว่าจักรพรรดิ ชาที่5จะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ทำให้ ผลของการประชุมผลของความพยายามที่จะทำให้ ทุกรัฐกลับมาสู่แนวทางของคาทอลิกก็ไม่เป็นผลนะฮะทำให้ ทั้ง6แคว้นนี้ที่ เห็นด้วยกับแนวคิดของมาร์ตินลูเทอร์ก็ ประกาศเหมือนประกาศเชิงไกลๆเนาะว่าเนี่ยเรากลายเป็นศาสนาใหม่กลายเป็นนิกายใหม่ที่ชื่อว่าโปรเตสแตนต์ขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกว่า โปรเตสแตนต์น่ะมันก็มีกลุ่มย่อยออกไปอีกนะคือแบบในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเมืองอะเนาะก็เลือกที่จะเคารพแนวทางของโปรเตสแตนต์ใช่ไหมแต่ก็จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆก็ตามบริบททางสังคมของเมืองนั้นนะฮะเป็นกลุ่มต่างๆนะอย่างเยอรมันเนี่ยก็จะเรียกว่า โปรเตสแตนต์แบบกลุ่มลูเทอรันนะครับอย่างในอังกฤษก็จะเรียกว่าแองกลิกันนะซึ่งเป็นการแยก ออกมาอีกนิกายหนึ่งนะโดยพระเจ้าเฮนรี่ที่8เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งจะเป็นก่อกำเนิด นิกายที่ชื่อคิดนิกายที่ชื่อว่า Church of England หรือแองกลิกันขึ้นมาซึ่งประวัติศาสตร์ตรงช่วงนี้ก็สนุกเช่นกันอ่ะ แล้วก็จะมีในกลุ่มนอร์ดิกนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่ชื่อว่าคาวินิสแล้วก็ Reformed Church นะครับหรืออย่างในอเมริกาเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่ชื่อว่า Baptist Methodist หรือว่า Pentecost ขึ้นมาอย่าง Pentecost เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เน้นไปที่เรื่องของ พระวิญญาณบริสุทธิ์การพูดภาษาแปลกๆหรืออะไรแบบเนี้ย การรักษาอะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งแต่ละกลุ่มใช่ไหมมันจะมีจุดกลางที่เป็นโปรเตสแตนต์แต่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของวิธีการปฏิบัติหรือว่าสิ่งที่เน้นเป็นพิเศษแตกต่างกันไป จนสุดท้ายแล้วนับตั้งแต่ศตวรรษที่16เป็นต้นมาเนาะมันทำให้โลกใบนี้เลยตกอยู่ในคริสตจักร3นิกายด้วยกันนะครับ นิกายโรมันคาทอลิกแบบดั้งเดิมเนาะแล้วก็นิกายออร์โธดอกซ์ซึ่ง คนส่วนใหญ่ที่นับถือเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็จะอยู่แค่แถว ยุโรปตะวันออกแล้วก็รัสเซียนะครับแล้วก็นิกายโปรเตสแตนต์ที่ต้องถือว่าโปรเตสแตนต์เนี่ย กระจายไปทั่วโลกมีอิสระมากที่สุดอะไรประมาณนี้ มาสรุปกันอีกครั้งนะครับก็คือว่ารอยร้าวครั้งแรกของคริสตศาสนาเนาะก็มันจะเกิดจากการเมืองวัฒนธรรมและการตีความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจของสถาบันนะครับรอยร้าวครั้งที่2เกิดจากการปฏิรูปศาสนาเนาะความพยายามที่จะหวนกลับไปสู่พระคัมภีร์และการปฏิเสธอำนาจที่มนุษย์สร้างขึ้นและมาครอบทับศาสนา แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทั้ง3นิกายไม่ว่าจะเป็นคาทอลิกออร์โธดอกซ์หรือโปรเตสแตนต์ทั้ง3นิกายเนี่ยต่างยืนยันในพระเยซูคริสต์ด้วยกันทั้งนั้นต่างเชื่อในเรื่องของ ตรีเอกานุภาพ ต่างเชื่อต่างแสวงหาความรอดนะครับแต่ต่างกันที่แค่ความเข้าใจในเรื่องของความศรัทธาและด้วยภาษาที่ในการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองในมุมของคาทอลิกอ่ะผมไม่แน่ใจว่าโป๊ปคนไหนพูดไว้นะเคยมีพูดถึงนิกายโปรเตสแตนต์เอาไว้นะครับว่าโปรเตสแตนต์น่ะก็เหมือนแค่เหมือนพี่น้องที่พลัดพรากจากกันอะไรประมาณนี้คือจนถึงในปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรแบบในอดีตอีกแล้วแม้ว่าจะแยกนิกายกันแต่เขาค่อนข้างมีความดีลต่อกันแบบอย่างผมอย่างเงี้ยยังมีความคิดที่ว่าอยากจะไปเที่ยวไปเขาเรียกอะไรนะ ลองไปเข้าโบสถ์คาทอลิกดูนะด้วยผมเรียนจบสถาปัตย์อ่ะแล้วโบสถ์คาทอลิกมันสวยไงแล้วแบบโอ้โหแต่ละโบสถ์มันจะดีไซน์สวยงามมากเลยก็อยากแบบลองไปเสพบรรยากาศไปเที่ยวดูอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วใคร ที่อยากจะหันมาเชื่อในพระเจ้าอยากจะหันมา เข้าสู่การเป็นคริสเตียนนะ ไม่จำกัดนะไม่มีอะไรถูกผิดนะว่าเอ้ยนิกายไหนถูกต้องนิกายไหนดีที่สุดอะไรเงี้ยเนาะ มันไม่ใช่ สิ่งสำคัญในการเป็นคริสเตียนไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยู่นิกายที่ถูกหรือเปล่าเนาะแต่อยู่ที่ว่า เรา ใช้ชีวิตตามคำสอนได้จริงมากน้อยแค่ไหนต่างหากเพราะว่าสุดท้ายแล้วแก่นหลักสำคัญของการเป็นคริสเตียนมันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคประวัติศาสตร์เกี่ยวกับคริสตศาสนาที่มันแบ่งแยกเป็นสามนิกายก็จบเพียงนี้นะ ไว้จะมานำเสนอประวัติศาสตร์อื่นๆเรื่องเล่าอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะผมว่า อาจจะออกนอกเรื่องศาสนาบ้างมันจะมีอีกประเด็นนึงเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมเพิ่งไปดูซีรีส์มาเว้ยแล้วอยากมาเล่าให้ฟังคือเรื่องแบบประวัติศาสตร์เกาหลีอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันในติดเล่าพอดแคสต์ EP หน้านะครับโอเคครับถ้าชอบก็คอมเมนต์หรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ เรื่องของนิกายในคริสตศาสนาก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันไว้นะครับไว้เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย